คืนถิ่นจีนใหญ่เล่มนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ทรงเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ถึง สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ทรงร่วมพิธีส่งมอบฮ่องกงกลับคืนเป็นของจีน พิธีประกาศตั้งคณะผู้บริหารเขตบริหารพิเศษฮ่องกง พิธีเฉลิมฉลองและงานเลี้ยงรับรอง ในโอกาสก่อตั้งเขตบริหารพิเศษฮ่องกง ทรงเยือนสถานที่ต่างๆในมณฑลกวางตุ้ง อาทิ เมืองซัวเถา เมืองแต้จิ๋ว ซึ่งเป็นแผ่นดินบรรพบุรุษของคนไทยที่มีเชื้อสายจีนจำนวนมาก และได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรสถานที่ต่างๆ ในเมืองอื่นที่สำคัญ อาทิ กวางโจว เซินเจิ้น มาเก๊า จงซาน จูไห่ และอื่นๆ